สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ ชัยทอล์คแฟมิลี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมา พูดถึงสโลแกนที่ว่า ไม่มีมิตรแท้ และศัตรูที่ถาวรนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ คนเราก็มีรักโลภโกรธหลงกันทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ นะ จุดยืน ก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ มันมีรักได้ก็มีหลงได้นะครับ เป็นโลกมายา นะ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ผัวเมียนอนด้วยกันทุกวันนะ อย่าคิดว่าเขาจะไม่นอกใจนะครับ อันนี้ก็ฝากให้ทุกท่านได้คิดนะครับ และมีอีกสิ่งหนึ่งที่มันเป็นจริงบนโลกใบนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ กัมมุนาวัตติโลโก นะครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ มันไม่มีอะไร ที่ จะมา ทำให้สิ่งที่เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาปบุญ นะ มันก็จะ เกิดแล้วก็ ชี้วัดโดยตัวของมันเองนะครับไม่ต้องรอชาติหน้า นะ นะครับและมีอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของอนิจจัง ทุกขังอนัตตานะครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับบนโลกใบนี้ นะครับ เกิดมาเดี๋ยวก็แก่ แก่แล้วก็ตายนะครับ ทุกอย่างล้วนเป็นสมบัติโลกนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่าน พึงสังวรไว้นะ อย่างภาพที่เห็น นะครับก็ไม่อยากจะไปกล่าวไปว่าใคร นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มัน ถึงเวลามันก็จะแสดงตนออกมาเอง นะครับ วันนี้รัก พรุ่งนี้อาจจะ ไม่รักนะครับ มันก็เป็นเรื่องของ สามสิ่งที่ผมได้พูดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มิตรแท้หรือว่าศัตรู นะครับ หรือว่า สิ่งที่ไม่แน่นอนบนโลกใบนี้ นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ก็จะต้องเป็นไปตามกรรม ที่ของคนเหล่านั้นเขาสร้างไว้ นะครับ กัมมุนาวัตติโลโกนั่นแหละสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ นะครับก็อยากจะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยกัน ดูช่วยกันพิจารณานะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ